ถ้าคุณขาดตำแหน่งไหนคุณก็เก็บอะไรแล้วก็มาแลกแล้วก็แลกตัวนั้นเลยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ช่อง TC TIGER CONTROL นั่นเองนะครับ ก็ วันนี้นะผมก็จะมาแนะนำนักเตะของกิจ Winter Warder กันนั่นเองนะไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ ก็กิจนี้เป็นกิจที่มาประมาณ 4 อาทิตย์แล้วนะก็อาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายคือนักเตะมันหมดแล้วนะมันไม่มาอีกแล้ว ก็ใครที่ยังสะสมแต้มไม่อยู่แล้วยังไม่รู้ว่าจะเลือกตัวอะไรก็คลิปนี้มีคำตอบนะครับก็ผมจะแนะนำอยู่ 2 อย่างก็คือ ใช้ได้ยาวแล้วก็อีกแบบนึงก็คือเก่งแต่ว่า over ไม่เน้นนะครับก็คือแบบ OVR สัก103 102เนี่ยแต่ว่า stat ดูดีนะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำด้วยนะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ มีอะไรบ้างนะก็4สัปดาห์เนี่ยผมมองว่าตัวดีเยอะมากนะ ผมก็แลกมาเยอะแล้วเหมือนกันนะ ถ้าสายเติมก็น่าจะแลกได้เยอะกว่านี้นะครับ โอเค มาที่สัปดาห์แรกครับผม สัปดาห์แรกตำนานมา3ตัวนะครับเอ้ยมา4ตัวเนาะ จะมีโฮวาร์ดแล้วก็มีคาฟูตูเล่แล้วก็ชิโนล่านั่นเองนะครับซึ่งตัวที่ผมมองว่าน่าแลกจะมีแค่2ตัวก็คือตูเล่แล้วก็ชิโนล่านะส่วนคาฟูเนี่ยผมคิดว่ามัน รู้สึกว่าแต้มแรกมันแพงไปนะถ้ามันประมาณสัก600เป๊ะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะกำลังดีเลยนะ ส่วนโฮวาร์ดผมคิดว่าไม่น่าเล่นนะเพราะส่วนสูงก็ไม่ได้สูงมากมัน190ก็จริงครับ แต่ว่า ผมรู้สึกเฉยๆนะตัวนี้นะครับก็ไปใช้ตัวอื่นดีกว่านะ ต่อไปนักเตะธรรมดาที่น่าเล่นก็จะมีลาฟินยาครับผมตัวนี้ความเร็วจีจานะ120เลยนะครับข้อเสียของเขาก็คือ work rate สูงๆแค่นั้นแหละนะครับถ้ามันเป็นสูงปานกลางผมคิดว่าน่าจะน่าเล่นเลยนะครับ ต่อไปนอยเออร์นี่คือผมไม่เคยเจอนะผมไม่เคยเจอนอยเออร์นะครับ ไม่รู้ว่ามันเก่งไหมนะก็ถ้าใครชื่นชอบนอยเออร์เป็นพิเศษก็สามารถแลกเขาได้นะก็เหนียวอยู่นะผมก็เคยเห็นต่างชาติเขารีวิวกันเนาะ แต่ว่าผมยังไม่เคยสุ่มเจอนะครับก็ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเก่งไหมนะครับก็ ต่อไปจะเป็นเอเดมิลิเตาครับผมตอนนี้กองหลังมาดริดนะครับ stat ที่ดีก็คือวิ่ง100นะครับแล้วก็ตั้งรับกับสภาพร่างกายนี้ให้มาเยอะมากนะครับ แล้วก็ stat อื่นๆก็ดูไม่น่าเกลียดครับผมแต้มแรกก็ถูกมากนะครับ350นะครับก็มีโหม่งลูกทรงพลังกับยิงลูกไกลใช่ไหมส่งลูกไกลนะไม่ใช่ยิงลูกไกล นะก็เป็นกองหลังอีกตัวหนึ่งที่สไตล์ คานาวาโร่นะประมาณนั้นเลยนะครับคานาวาโร่งบน้อยนะ ต่อไปเป็น CDM ก็คือโทนารีครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะจัดการแลกมันมาใช้แล้วนะตอนนี้ผมก็เก็บแต้มอยู่นะก็ใกล้จะถึงแล้วนะก็ ตัวนี้เนี่ย stat ผมมองว่ามันโอเคมากนะมันเป็น CDM ที่มี Playmaker ครับแล้วก็มีเน้น tackle แล้วก็มีส่งลูกไกลนะซึ่งมันเป็น stat ที่รู้สึกว่าหายได้ยากมากนะ Playmaker กับ เน้น tackle ใน CDM เนี่ยมัน คือมันมีน้อยนะไอ้พวกนี้ก็โทนารีก็วิ่งเร็วด้วยแล้วก็การตั้งรับแล้วก็สภาพร่างกายก็ให้มาไม่แย่นะครับไม่ขี้เหร่การยิงก็ เด่นเรื่องการยิงลูกไกลครับผมตัวนี้นะเนี่ย work rate ก็เป็นปานกลางกับสูงนะตัวนี้ก็เน้นรับนะครับ แต่ก็ตัวนี้ก็ยังไม่เคยเจออีกเช่นเคยครับเดี๋ยวผมก็จะลองแลกมาดูนะแต้มแรกมันถูกมากนะ250เนี่ยผมใกล้จะถึงแล้วนะขาดอีก40กว่าๆนะ ต่อไปก็สัปดาห์แรกก็หมดแล้วนะก็ไม่มีอะไรละนะครับก็น่าจะมีแค่นี้นะตัวที่น่าแลกนะผมก็จะมีโทนาริ มิลิเตาลาฟินยานอยเออร์ตูเล่แล้วก็ชีโนล่านั่นเองนะครับก็ ส่วนถามว่าใครน่าแลกสุดก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณขาดตำแหน่งไหนคุณก็เก็บอะไรแล้วก็มาแลกแล้วก็แลกตัวนั้นเลยนะครับ ต่อไปเป็นสัปดาห์ที่2นั่นเองนะครับ สัปดาห์ที่2นะ ก็ตัวก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวอะไรวะตำนานตัวอะไรวะลืมไปละ อ๋อสัปดาห์ที่2ครับผม สัปดาห์นี้คือผมแลกไปแล้วนะครับ ก็น่าจะรู้นะความเก่งของมันนะ ก็ มาเริ่มจากตำนานก่อนนะครับตำนานที่ผมมองว่าหน้าแรกจะมีเฟอร์ดินานด์อองลีนะครับ แค่2ตัวนี้ส่วนไลท์การ์ดไม่รู้ว่ามันหน้าแรกนะผม ไม่รู้ว่ามันเก่งไหมนะคือแต้มแรกมันเยอะไปน้ำ600เลยนะผมคิดว่าถ้าจะเอาไลท์การ์ดเก็บอีก100มาเอาอองลีดีกว่านะหรือว่าไปเล่นเฟอร์ดินานด์ดีกว่านะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะถ้าผมมองว่าเน้นใช้งานระยะยาวก็น่าจะเป็นอองลีกับเฟอร์ดินานด์นะส่วนไลท์การ์ดก็ ใครมี CDM แบบว่าถ้าขาด CDM จริงๆก็แลกได้ครับแต่ถ้ามีอยู่แล้วก็ ใช้ CDM ตัวนั้นไปก่อนนะแต่ถ้ามัน OVR น้อยเกินไปก็มาใช้ไลท์การ์ดได้นะครับนะ ต่อไปนักเตะธรรมดาที่น่าเล่นนะครับก็จะมีอปองโซเดวี่เปโดปอโลแฮมซิกแล้วก็แค่นี้ครับมีแค่3ตัวนี้เลยนะ เดวี่เนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะมันวิ่ง120เลยนะมันวิ่งเท่าลาฟินยาเลยนะเมื่อกี้นะครับคือไอ้ตัวนี้มันโหดมากนะ มี4ดาวนะครับแล้วก็9หลอดนะครับมีคุณสมบัติพยายามติดลูกของสนามก่อนนะก็คือเปิดบอลได้ดีนั่นเองนะครับก็ ตอนนี้บอกเลยว่าจีจ้าครับสไตล์เมนดี้เลยนะถ้ามันเท้า55ก็คือเมนดี้เลยนะครับ ต่อไปเปโดปอโลครับผมตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะปัจจุบันแล้วก็เท22เม็ดแดงนะวิ่ง145เลยนะถือว่าวิ่งเร็วมากนะครับก็ ใครขาด RB ที่แบบว่าความเร็วจีจ้าแล้วก็ stat โอเค10หลอดเนี่ยก็ผมแนะนำเปโดปอโลนะครับค่า แลกประมาณเท่าไหร่วะ350ป่ะ หรือว่า300หรือว่า250ผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันไม่เกิน400นะครับตัวนี้นะ ต่อไปแฮมซิกนะผมตัวนี้ผมเพิ่งแลกมาสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยนะก็ ตัวนี้ก็เก่งอยู่แล้วครับผม stat การยิงลูกไกลนี่ผมบอกเลยว่า power shot นี่คมมากๆนะครึ่งสนามเข้าแน่นอนนะตัวนี้นะแต่ก็ต้องอยู่ที่จังหวะแล้วก็องศาในการยิงด้วยนะ ครับก็ตอนนี้แต้มแรกอยู่ที่300ครับผมมาเลยหน้าแรกนะตัวนี้นะ ก็มีประมาณนี้ครับผมเนี่ย ก็ส่วนอองลีกับเฟอร์ดินานด์ทุกคนก็น่าจะรู้ความเก่งของมันอยู่แล้วนะว่ามันเก่งขนาดไหนนะครับอองลีก็โอ้โห มอไซค์นะครับมอไซค์ทางราบ ต่อไปสัปดาห์ที่3นะผมเป็นสัปดาห์ที่มีเปเล่ปะใช่ปะวะ ใช่ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยตำนานที่เข้ามามีทั้งหมด4เฮ้ยมี5หน่อด้วยกันนะครับก็ ตัวที่ผมมองว่าน่าเล่นจะมีคอมพานี ลิซาลาซูแล้วก็ฮาซาครับผม ซึ่งฮาซาเนี่ยที่ผมมองว่ามันน่าเล่นมันคือ stat มันดูโอเคนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยเจอคนใช้นะร่างนี้นะก็ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่นะฮาซานะ600แต้มนะครับแต่ผมคิดว่า ถ้าเทียบฮาซากับชิโนล่าผมคิดว่าไปเล่นชิโนล่าดีกว่านะครับเก็บอีกนิดหน่อยเอง50แต้ม แต่ใครขาด แต่ว่าถ้ามัน หาอีก50แต้มไม่ทันก็มาเอาฮาซาได้นะฮาซาเนี่ยเป็นแผน2นะครับสำหรับคนที่จะเอาชิโนล่าแต่เอาไม่ทันนะ ต่อไปคอมพานีครับผมตัวนี้ผมใช้อยู่ร่าง101นะไม่ใช่ร่างนี้นะร่าง101นะก็โคตรเก่งนะผมร่างนี้ก็น่าจะ buff ความเก่งขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะก็ หน้าแรกครับผมแต้มแรกแค่450เองนะถูกกับเฟอร์ดินานด์เมื่อกี้อีกนะก็ ใครหา CB ที่แบบว่าดุดันแล้วก็เข้าบอลแม่นๆก็ผมแนะนำตัวนี้เลยนะคอมพานีนะ ต่อไปลิซาลาซูตัวนี้ก็ยังไม่เคยเจอคนเล่นนะแต่ว่า stat วิ่งแล้วก็การตั้งรับแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยให้มาโอเคนะ stat work rate สูงๆด้วยนะตัวนี้นะก็ รู้สึกว่าดีนะ stat ด้านในก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนะผมก็เป็นอีกตัวผมก็มองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับก็แต้มแรกแค่300เองนะถูกมาก ต่อไปเนี่ยจะเป็นเควินเดอะบอยผมมองว่ามันแพงไปอ่ะ คือถ้ามันเป็น CM แล้วมันแลก800แต้มนี่ผมก็จะโอเคอยู่นะแต่นี่มันเป็น CAM ครับผมผมรู้สึกว่าเหมือนเราโดนหัก over 1 over ถ้าเรามาเล่น CM อ่ะก็เหมือนได้เดอะบอยแค่104ครับก็ส่วนตัวผมคิดว่ายังไม่น่าแลกเท่าไหร่นะครับ ส่วนต่อไปก็แน่นอนครับผมเทพเจ้าตัว bug แห่งเกมนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักนั่นเองครับตัวนี้ก็ไม่ต้องสาธยายถึงความเก่งของมันครับทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับดูแค่ stat ก็น่าจะรู้ว่ามันเก่งขนาดไหนนะใช้แต้มแรกแค่450เองนะครับก็ ถูกมากเลยนะแต่ว่า คือถ้าใครแลกมาเนี่ยก็ต้องใช้มาร์คเคในการตีขึ้นเยอะหน่อยนะครับ ต่อไปจะเป็นดูโน่ตาวาเลสครับผมตัวนี้เป็น LB งบน้อยสำหรับที่คนไม่มี อะไรที่จะเอาลิซาลาซูหรือว่าเอาใครอีกวะ LB ไม่ใช่เดวี่นะผมถ้าใครไม่มีอะไรเยอะที่พอที่จะแลกตัวพวกนั้นผมคิดว่ามาเล่นดูโน่ตาวาเลสได้ ความเร็วเนี่ยให้มาเยอะมากนะส่วนตั้งรับกับสภาพร่างกายก็ปานกลางนะไม่ได้เยอะอะไรมากนะแต่ว่าตัวใหญ่นะร่างตัวนี้นะตัวใหญ่เท้า54ครับผมมีคุณสมบัติทุ่มลูกไกลแล้วก็ เปิดบอลแม่นนั่นเองก็ถือว่า โอเคนะสำหรับดูโน่ตาวาเลสนะผมคิดว่า stat มันถึงการตั้งรับกับสภาพร่างกายมันจะให้น้อยนะแต่ว่าผมคิดว่ามันตัวใหญ่มันก็เบียดเบียน RW ของคู่แข่งได้อยู่นะครับ ต่อไปอีกตัวนึงก็คืออีวานพูลิสิตนั่นเองใช่ไหมคริสเตียนดิอีวานอะไรวะคริสเตียนพูลิสิตนะครับตัวนี้ คือตอนแรกผมคิดมันจะมา45นะแต่อยู่ดีๆมา55เฉยครับแล้วพอเราอัพเม็ดแดงนะดูมันยืนนะครับ ทุกอย่างที่เป็นปีกอะ RW RM LM นะยืนได้หมดเลยนะตัวนี้ <coughs> ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นนะใครขาด LW งบน้อยผมคิดว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะตัวนี้นะคริสเตียนพูลิสิตนะ ใช้แต้มแรกแค่250นะถูกมากนะ250ก็ประมาณนี้ผมสัปดาห์ที่3ก็มีประมาณนี้เลยนะตัวที่น่าแรกก็จะมีฮาซาคอมพานีลิซาลาซู อีซักตาวาเลสแล้วก็พูลิสิตนะ ต่อไปสัปดาห์สุดท้ายของเรานั่นเองนะก็ <coughs> จะเป็นสัปดาห์ที่นักเตะก็เข้ามา เยอะอยู่นะ ก็จะมีทางด้านของวานเดอร์ซาใช่ไหมแล้วก็มีตัวอื่นอีกนะครับ ตัวอะไรบ้างนะ ก็ตำนานมาเยอะเลยนะผมรอบนี้ตำนานมาทั้งหมด7ตัวเลยนะก็จะมีตอเรสวานเดอร์ซาคันโตนา เพียโรลิทมาเน่นลามิเลสเซนตินะครับ ก็ตัวที่ผมมองว่าน่าแลกจะมี ตอเลสผมคิดว่าน่าแลกนะครับ คือถ้าใครไม่ถ้าตอเลสผมมองว่าเป็นแผน2แล้วกันนะเหมือนฮาซากับชิโนล่านะ ถ้าทุกคนเก็บอะไรเอาอองลีไม่ทันผมคิดว่ามาแลกตอเลสได้ตอเลสมันก็ stat มันก็ดูโอเคอยู่นะครับดูดิ ก็ <coughs> ถ้าใครเคยเล่นร่าง98แล้วรู้สึกถึงความเก่งมันก็อยากเล่นร่างที่ดีของมันกว่านี้ก็มาใช้ตอเลส105ได้นะครับ ต่อไปวันเดอร์ซาครับผมก็อันนี้แน่นอนครับถ้าทุกคนแลกทุกคนก็ไม่ต้องเปลี่ยนโกอีกประมาณเดือน2เดือนเลยนะเพราะว่าร่างนี้มันสุดจริงๆครับเนี่ย ใครมีอะไรเยอะครับก็แลกนาซาได้เลยนะใช้ในระยะยาวด้วยนะครับตอนนี้ก็เหมือนกันนะ ต่อไปคันโตน่าผมรู้สึกว่าผมยังไม่เคยเจอว่ะผมไม่รู้ว่ามันเก่งไหมดิ ผมคิดว่า คือด้วยแต้มแรกมันถูกครับแค่300เองนะครับแล้วได้ OVR 104นะ ผมคิดว่ามันก็น่าแลกอยู่นะมันก็น่าเล่นอยู่นะคันโตน่านะแต่ผมคิดว่าถ้าอยากได้คันโตน่านะผมก็ เก็บอีกนิดหน่อยไปเอาอีซักได้นะแต่ว่าถ้าใครชอบคันโตน่าก็มาแลกได้นะแต้มแรกถูกด้วยนะครับ ต่อไปเป็นเดียวเพียโลครับผมตัวนี้จะออกสไตล์ CF นะครับก็ <coughs> หน้าต่ำมาเลยนะครับแต่ว่าถ้าอัพก็ยืน ST ได้ ตัวนี้ก็คล้ายๆแฮมซิกเลยครับค่าแรกก็จะถูกกว่าแฮมซิกถึง100ครับไอตัวนี้มัน200นะแฮมซิกมัน300นะครับแต่ว่า เปียโลมันจะเป็นสไตล์แบบว่าพิวๆหน่อยครับมันก็คล้ายๆกาก้านะเนาะก็ไอตัวนี้จะเป็นสไตล์แบบ playmaker ไม่เน้นยิงลูกไกลนะแบบว่า ไม่เน้น power shot แบบแฮมซิกนะแฮมซิกมันเน้น power shot เนาะ ก็ใครเก็บแต้มแรกแฮมซิกไม่ทันก็มาเดียวเปียโลได้นะครับ <coughs> ต่อไปเป็นลามิเลสครับผมตัวนี้ CDM ตัวนี้คือผมเคยใช้ร่าง 99 ออกมาแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเก่งมากนะพอมาร่างนี้ผมก็ คิดว่ามันเก่งมากกว่าเดิมอีกนะมัน5ดาวใช่ไหมพลังงาน5ดาวแล้วก็ท่า skill 4ดาวนะ แล้วก็ work rate เป็นสูงๆด้วยนะครับแล้วก็ stat ข้างในดูไม่ขี้เหร่นะผมคิดว่า ใครขาด CDM ในใช้ในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าลามิเลสตอบโจทย์เลยนะครับต่อไปไซนติครับผม ตัวนี้เนี่ยผมให้มันเพราะว่าค่าแรกมันถูกครับแค่450เองนะ ถ้าเทียบกับคาฟู700เนี่ยผมคิดว่ามาเล่นไซนติดีกว่าคาฟูนะครับตัวนี้ ต่อไปจะเป็นคูลูเซฟสกี้ครับผมตัวนี้ผมสุ่มได้นะแต่ผมยังไม่เคยเอามาเล่นนะแต่ว่า stat ด้านในของมันก็ดูไม่ขี้เหร่นะสไตล์ ใครวะ คูลูเนี่ย ก็สักอย่างนึงแหละครับแต่ว่าผมก็เคยใช้นะผมเคยรีวิวไปแล้วด้วยแต่ว่าร่างนั้นเป็นร่างทองนะครับร่างกากสุดเลยนะก็ร่างนั้นก็ดูพิ้วอยู่นะ ร่างนี้เนี่ยก็น่าจะพิ้วกว่าเดิมนะครับก็มี playmaker แล้วก็มีเหนือชั้นแล้วก็มียิงปั่นโค้งแล้วก็ ใครขาด RW งบน้อยก็มาเล่นได้นะคิดไม่ใช่คริสเตียนดิอะไรวะคูลูเซฟสกี้นะครับเล่นคู่กับพูลิสิตก็ได้นะ LW RW นะ ก็โอเคนะจบไปแล้วนะผมสำหรับ <coughs> นักเตะที่น่าแลกสำหรับกิจ Winter Wonder นั่นเองแล้วก็เริ่มจากสัปดาห์ที่1ตัวที่น่าแลกก็จะเป็น ชิโนล่า แล้วก็ตูเล่ใช่ไหมแล้วมีตัวอะไรอีกมีโทนารี่แล้วก็ อะไรอีกวะ ด้านลืมนะคือผมลืมง่ายมากเลยนะ ตอนนี้ค้างครับผมรอก่อนสักครู่ ตัวที่น่าแลกก็จะมีตูเล่ชิโนล่าลาฟินยาเมริเตาโทนารี่แล้วก็ ไมเออร์ครับผมสัปดาห์ที่2จะเป็นทางด้านของ <coughs> ฮาซา เฟอร์ดินานด์ใช่ปะสัปดาห์ 2มันเฟอร์ดินานด์กับฮาซาป่ะวะ ใช่ใช่ฮาซาสัปดาห์ 3นี่หว่าตัวที่น่าแรกก็ <coughs> จะเป็นเฟอร์ดินานด์อองลี ปอโล เดวี่ แล้วก็แฮมซิกนะครับผมสี่ตัวนะ ตัวที่สามจะเป็นฮาซา แล้วก็ใครอีกวะ ลูโนตาวาเลสฟูริซิต อีซัก แล้วก็คอมพานีนะผมนะ แล้วก็ลิซาลาซูนะ ประมาณนี้ <coughs> ต่อไปสัปดาห์สุดท้ายก็จะที่หน้าแรกก็จะมีเป็นตอเรสวานเดอร์ซา แล้วก็รามิเลส แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรวะ ผมไม่ค่อยได้จำนะ อ๋อ เป็นเซนตินะผม แล้วก็คันโตนา เดียวเปโล แล้วก็คูลูเซฟสกี้นั่นเองนะ ก็สัปดาห์ที่ผมคิดว่าคุ้มที่สุด ผมคิดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์ที่2แล้วก็4นี่แหละนะ เพราะว่า <coughs> 2กับ4เนี่ยรู้สึกว่าแต้มแรกมันน้อยแล้วตัวมันดีนะก็แล้วแต่ทุกคนคิดนะ ถ้าทุกคนขาดตำแหน่งไหนทุกคนก็แลกมันตำแหน่งนั้น คือตอนนี้ผมแลกไปแล้ว2ตัวนั้นก็คือปอโลกับแฮมซิกนะ ตัวที่3ที่กำลังจะตามมาก็คือ อะไรวะโตนารินะผมก็ส่วนตัวอื่นๆผมก็ยังไม่ได้แลกนะคันโตนาผมก็คิดว่าเชเชนโก้ก็น่าจะ <coughs> ใช้แก้ขัดไปได้อยู่นะครับ ส่วนเปียโลก็มีแฮมซิกแล้วนะครับรามิเรสก็ยังดีกว่านะครับรามิเรสมัน400นะผมน่าจะเก็บแต้มไม่ทันแล้วตอนนี้นะครับ ก็พยายามแลกอยู่นะครับนี่ ก็ยังไม่เคยได้105นะครับ104ก็คูรูแลกไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ส่วนตัวผมนะก็คือสุ่มแพ็ค3,000ไปเรื่อยๆครับผมคือแล้วก็ขยันเล่นกิจบ่อยๆนะครับ ก็สามารถมีอะไรได้นะครับ ก็ประมาณนี้ผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่อง TC TIGER Control ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ตัวผมหมดเวลาแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบาย